เปิดไป โดน เฮ้ย สวยสวยสวย สวย สวย เฮ้ย ข้างๆนี้ก็มี โอ้โหฆ่าตัวตายท่านผู้ชม ทุเรศอ่ะ ทุเรศจริงเล่นแบบนี้ โอ้โห ยิงมั่วโดน <laughs> โดนได้ไงวะ เฮ้ย นั่นนั่นโอเคครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวปืน ที เจ็ดสิบเจ็ด ลายไฟนะครับ เข้ามาใหม่เลยนะครับ ชื่อว่า ที เจ็ดสิบเจ็ด New Year สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็ความแรงก็เหมือน ที เจ็ด ทั่วไปแหละฮะ โอ้โห ทำผมเจ็บหนักเลย ขอซองหน่อยแล้วกัน จะมารีวิวเขาเขาทำกันจิกเอาไว้ฮะ จิกไม่ได้นะครับ ใช่ไหม ระเบิดไปกิน ไม่โดน สวยสวยสวยเจ็บหนักแล้ว โอ้โห ได้เอ็กซิสไป ติดติดติดใจเย็นใจเย็นเขากำลังมา เขากำลังมาแล้ว ดักตรงนี้เลย สวย โอ้โห นัดเดียวไม่ตายท่านผู้ชม สวยคนเนี้ยทำการจิกเอาไว้ ผมจะจิกซองเขาต้องหน่อย ถ้าซองอ่ะมันเล่นดักอะไรมันสะดวกนะครับ มันเล่นให้ดี มามามา อยู่ไหน อยู่ไหน ต้องระวังนะ ต้องระวัง ใจเย็น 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 มาแล้ว มาแล้ว สวย เฮ้ย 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 นั่นนั่นเขาเห็นยัง เขาเห็นเรายัง โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไม่ตายอีกเหรอ <laughs> อืดเกิน มันจะอืดอะไรขนาดนั้นวะ น่าจะเลือดร้อยสี่สิบอ่ะคนนั้นอ่ะ ระเบิด ระเบิด ระเบิดไปกิน โดน เฮ้ย ไม่โดนได้ไง หัวหน่อยผม โอ้โห อุตส่าห์ปรับระดับให้มันอยู่บนประมาณหัวแล้วยังไม่โดนอีก ของเขาใช้ที่เก็บกระสุนเนี่ย มันเลย มันเลยแม่นนะครับ มัน มันหัวมันนั้นเขาเรียกอะไร อ่า เป้ามันนิ่งกว่า โอ้โห คนนี้ก็ปาระเบิดนำทางมาแล้วยิงตามมา เป็นการเล่นที่ฉลาดมากนะครับ กินอะไรเข้าไปครับเนี่ย กินปลาทูหรือเปล่าวะ ถึงฉลาดเยี่ยงนี้นะฮะ ระเบิดไป อุ้ย ชิงจังหวะกันอยู่ โอ้โห มาถึงเอาธนูมาเลย เล่นไหวพริบดีจัดเลยคนนั้นนะครับ เล่นเกมต้องใช้ไหวพริบในการเล่นนะครับ ระเบิดไป โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห โดนลุมท่านผู้ชม ทีมเราแพ้ยับเลยท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวระเบิดไป ไม่โดนอีก คนนั้นก็เกรียนพกเราเกรียนคืนไป สวย นั่นนั่นข้างบน โอ้โห ไม่ ไม่ตายได้ไง อึดเกิน มันถึกจริงครับตัวละครเดี๋ยวนี้มัน เกมต้องเติมแล้วแหละนะฮะ ไม่เติมคือเล่นไม่ได้ เอาตรงๆเลยนะครับ เล่นพูดกันตรงๆเลย สวย ถ้าไม่เติมเนี่ยคือยังไงก็สู้โอกาสชนะน้อยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองเล่นตัวละครอ้วนดูดิ ยังไงก็แพ้นะฮะ ผมมั่นใจได้นะครับ เพราะฝ่ายนู้นเขาก็ฝีมืออยู่แล้ว เซิร์ฟเวอร์เขา เกมมันทำมาแล้วว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ยศสูงยศต่ำอะไรแบบนี้นะ โอ้โห ทั้งหน้าทั้งหลัง ระเบิดไปก่อนเลย สวย นั่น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  ไม่โดนอีก ไม่โดนได้ไง สวย double kill เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ไม่ทัน เจนเจนเจน สวย เฮ้ย โอ้โหถึกจริงครับท่านผู้ชม ไรเฟิลจู่โจมแม้ปืนเนี้ยน่าจะเป็นไรเฟิลจู่โจมมันแรงกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ที่เจ็ดเจ็ดลั่นไวกว่ากระสุนมันออกไวมันได้เปรียบเฮ้ยระเบิดโอ้โหปาแม่นเกินไหนใครปา ไอคนนี้ใช่ไหมที่ปาเอาไปกิน บางอาจมาเล่นระเบิดใช่ไหมสวย headshot บางอาจมากเลยที่ทำข้าพเจ้าแบบนี้ นั่นนั่นนั่นเจ็บหนักแล้วเจ็บหนักแล้วเจ็บหนักแล้วโอ้โหดูระเบิดลูกหลงเขาฆ่าตัวตายแล้วผมมาโดน สอง kill ด้วยนะได้ double kill ซะด้วยเล่นฉลาดจริงครับเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิมาทำอะไรตรงนี้ ฉันมาทำอะไรที่นี่ใช่ไหม สวยระเบิดไปโอ้โหไม่ทัน ห้าสิบสี่ต่อสี่สิบเอ็ดมันเป็นไปได้ไหมที่จะพลิกชนะได้นะน่าจะยากแล้วเพราะว่าระเบิดมั่วไป ปานำทางไปว่าทางนี้ทางสะดวกหรือเปล่า อ่าสวย โอ้โหเข้ามาถึงเข้ามาในดงมันเลยอ่ะสามคนนะไม่ไหว เข้ามาแบบนี้เรา เป็นเหยื่อเลยนะฮะ ระเบิดไป โดนเฮ้ยสวยสวยสวย สวย สวย ไอ้ข้างๆนี้ก็มี โอ้โหฆ่าตัวตายท่านผู้ชมทุเรศอ่ะ ทุเรศจริงเล่นแบบนี้ โอ้โหยิงมั่วโดน <laughs> โดนได้ไงวะเฮ้ยนั่นนั่นนั่นทำไรทำไร เออโอ้โหเกือบตายระเบิดเกือบตายเฮ้ยโอ้โหหนีเสือมาป่าจระเข้อะไรกันครับเนี่ยเฮ้ย หนีเสือมาป่าจระเข้ได้ไง ถ้าหนีเสือไปเจอลิงเราไม่อะไรหรอกอันนี้มาเจอจระเข้แบบนี้ โอ้โหยิงแม่นเกินดูคนนี้ดิถึกเกินอ๋อคนที่คิวผมไม่ใช่เขาเป็นอีกคนนึงที่เดินออกเข้ามาใช้คิสนะครับผมเดินออกมาทางปากประตูตรงนั้น เดี๋ยวเราปาระเบิดไป โดนโดนเต็มเต็มเลยสวย สวย headshot สวยสวยเริ่มมันแล้วแต่ว่าเราแพ้ยับเลยทีมเรานะครับ ฝีมือเออสวยระเบิดไป มามามา ข้างบนข้างบนระวัง โอ้โหปาแม่นจริง โอ้ยปืนอะไรวะเนี่ยปืนพกระเบิดเหรอพกอะไรวะทำไมมันยิงแบบเหมือนพกระเบิดเลยอะ จี แอล ปืน จี แอล ปามั่วไป เฮ้ยโอ้โหระเบิดมาจากไหนนักหนาวะ แม่งตาคนหรือตานกเหี่ยววะปลาแบบนั้นมามันปลาเหมือนมันรู้อ่ะมันโปรเปล่าวะ ไปกินเออ <laughs> ผมตายระเบิดตัวเองนะท่านผู้ชม ไปเราไปทางนี้บ้างดีกว่าเปลี่ยนบรรยากาศบ้างไปแต่ทางหน้าระเบิดไปกิน ลุมเพื่อนผมอ่ะลุมเพื่อนผมเหรอ มาแล้วผมมาช่วยแล้วเพื่อน ผมมาช่วยแล้วใจเย็นใจเย็น ระวังระวังระวังหลัง โอ้โหโดนลุม ทีมเราก็ไม่ค่อยบุกกันเลยอ่ะอันนี้ผมไม่ได้ว่ามามาด่าทีมนะ แต่ว่าแล้วแต่ดวงด้วยแหละบางทีเราเจอทีมเก่งทีมไม่เก่งเราไม่ได้ดูถูกคนด้วยนะครับมันก็มีทั้งคนเก่งและคนไม่เก่งนะครับธรรมดานะฮะฝีมือคนเรามันไม่ไม่เท่ากันแหละนะ ก็เหมือนต้นทุนชีวิตของเรามันไม่เท่ากันแล้วจะมาแนวธรรมะทำเพื่ออะไรวะปาไป เอ้ยมาช่วยแล้วพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วนางเอกใจเย็นก่อนนางเอก นางเอกใจเย็นนางเอกโอ้โหนางเอกเก่งจริงครับ พารองพารอง เอาไม่โดนอีกไม่โดนได้ไงโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยใจเย็นไอ้นี่เล่นสไนทุเรศนี่ไอ้มามีดวะเออ <laughs> ขอสไนหน่อย ขอสไนหน่อยแล้วกันนะฮะขอจิกปืนหน่อย อ่า A short A short ไหมเข้ามาแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอาไม่ทันว่ะ อีกห้า kill ก็จะชนะแล้วนะครับผม แต่เราจะบุกเลยเราไม่ใช่สายแอบอยู่แล้ว สวย เราเดินหน้าเต็มกำลังอย่างเดียวไม่มีถอยอยู่แล้ว เราไม่มีถอยอยู่แล้วเราไม่มีถอยนะครับไม่มีถอยอยู่แล้วสวย triple kill เราไม่มีถอยนะเราบอกแล้วเราโอ้โหก็ยืนเล็งอยู่เขาแอบมองเราอยู่แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่กูไม่รู้อะไร มามาปาระเบิดไป เฮ้ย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 โดนระเบิดเวรกรรมแล้วเวรกรรมโอ้โหแพ้เลยอ่ะไม่เป็นไรนะฮะล็อกผมเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นด่านนั้นจริงๆเลยสวยหนึ่ง kill นิ่มๆไป อ่า double kill นิ่มๆสวยสวยปืนนี้ก็สวยด้วยนะดูดิลายมันเท่ดีลายเฟี้ยวดี โอ้โหแรงด้วยนะท่านผู้ชม Bora นี้ อ่าอ่าอ่าโอ้โหไม่ทันว่ะ เขาสองคนด้วยแหละนะครับ เราคนเดียวเราสายโหดสายบุกคนเดียวอยู่แล้วสวยหนึ่ง สวยสองไหมสวยสอง สวยสองนิ่มๆไป โอ้โหปืนนี้สวยจริงๆครับชุดไฟชุดเซตนี้ เฮ้ยใจเย็นใจเอ้ยโอ้โหเกือบเกือบขาล่างขาล่าง เขามาแน่เขามาแน่ เฮ้ยโอ้โหโดนโดนหลอยสวย ไม่โดน สวยโอ้โหมันมันมากครับท่านผู้ชมปืนมันเฟี้ยวด้วยเฮ้ยเฮ้ยข้างล่างข้างล่าง โอ้โหนัดเดียวไม่ตายท่านผู้ชม ถึกเกิน สวยคิวแล คิวคิวแลใช่ไหมฉีงคิวแลประมาณนี้ไหมเฮ้ยตกตกข้างบนไอคนนี้ไม่ตายเมื่อกี้ ไม่ตายได้ไงอึดเกิน นัดเดียวไม่ตายเนี่ยมันมันโกงกันแล้วท่านผู้ชมแบบนี้ ฉีงกี่แหละมันจัดเลยตอนนี้มันจริง โอ้โหยิงแม่นเกิน ยิงไม่เล็งด้วยนะดูดิดูเขายิงนะเฮ้ยเฮ้ยดูเขายิงดิไม่เล็งด้วยท่านผู้ชมแล้วโดนหัวด้วยแม่นจริงโป๊เปล่าวะ เจอโปแล้วแบบนี้คนนี้โป๊เปล่า ออกมา ไม่ออกมาโอ้โหแม่นจริงเสียเหลี่ยมเลยเรา ไม่เป็นไรเราเล่นบุกเลยโอ้ยผมมียานี่หว่าผมลืมไปว่าผมมีอ่าไอตัวเพิ่มเลือดนะครับไอเทมเพิ่มเลือด ข้างบน สวย เอ้ยเอ้ยไม่โดนแน่ไม่โดนแน่มา ชิงจังหวะกันหน่อยชิงจังหวะกันหน่อยมาใครแม่นกว่าคนนั้นได้ ข้างล่างข้างล่างระวังเพื่อนมันไปแล้ว ผมเอาไม่ทันผมเอาไม่ทัน ระวัง เอ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิ What your name ชื่ออะไรถามถามไทยกันก่อนดิชื่ออะไร what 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 I I what ชื่ออะไรถามชื่อก่อนดิก่อนจะมายิงกันเนี่ยต้องรู้จักกันก่อนนะฮะก่อนที่เราจะยิงกันเราต้องหนึ่งเลยรู้จักชื่อกันก่อน สองคือต้องเป็นเพื่อนกันมาระยะหนึ่งแล้วเอ้ยไม่ใช่ดิมั่วแล้วไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหอุตส่าห์บุกเข้ามา เรามาเป็นเพื่อนกันก่อนเราอย่าเพิ่งทรยศกันก่อนดิส่วนมากคำว่าทรยศมันเกิดขึ้นจากการที่เรารู้จักกันไอ้ทุย กูมาเข้าเรื่องเลยวะเนี่ย เดี๋ยวข้างล่างข้างล่างเล็งเล็งสวยนัดหนึ่งแล้วไม่ตายนะมึง โอ้โหนัดหนึ่งไม่ตายอ่ะกูไม่ยิงกับมึงแล้วเอามึงนัดเดียวไม่ตายกูเซ็งเลย กะว่าจะนัดเดียวตาย สวยเกียนมีดบ้างอะไรบ้างท่านผู้ชม นั่นนั่นเออมันต้องใช้สมาธิเล่นสไนอ่ะสวยนิ่มๆไป อี พี นี้ผมเดือดจัดเลยนะครับโหดมากนะ อี พี นี้ไม่ช็อตนิดหนึ่งฮะ สวยเต็มเต็ม เฮ้ยโดนโดนโอ้โหโดนบาเลตบาเลตเปล่าวะใช่บาเลตจริงด้วยนะไปเราไปยืนแลกกับเขาตรงนั้นเลยไป มายืนแลกกันเลยมาดิ พอผมบุกแล้วคุณก็สู้ไม่ได้อีกนะฮะบุกเลยเราสายบุกเราไม่ใช่สายแอบเรา เรามาเล่นเกมเพื่อเอาชนะแบบดูเดือดเราไม่ได้มาเล่นเพื่อซุ่มยิงถึงแม้จะเป็นด่านสไนแต่เราไม่ใช่มือปืนซุ่มยิงนะ โอ้โหไม่โดนอีกไม่โดนอีกอะไรกันครับ โอ้โหไม่โดนอะไรกันเนี่ย ยิงตั้งนานชนะอยู่แค่ห้าหกตัวเท่านั้นนะครับ อ่าออกมา what สวย สวย ออกมาดิมาดิมาดิ อ่า มา มามาสวย อุ้ยนิดเดียว มันมันมันตอนนี้เฮ้ยสี่แปดต่อสี่แปดแล้วทีมเราอะไรกันครับเนี่ยผมอุตส่าห์ยิงได้ที่หนึ่งอย่าบอกนะว่าจะแพ้เป็นตาที่สองแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ไหวเขาสองคนนะผู้ชม เราคนเดียวเราขออนุญาต ตั้งหลักก่อนโดนไปแล้วนัดหนึ่งโอ้ยโดนลุม เราคนเดียวเราสู้ไม่ได้หรอกเราบุกมาคนเดียวเราต้องซุ่มยิงไม่ใช่ซุ่มยิงดิเราต้องค่อยๆยิงนะฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างล่างเนี่ย สวยข้างบน มามาโหสวย สวย มา อุ้ยสามสี่คนเลยอะสามคนประมาณสามคนชนะอยู่แค่นิดเดียวนะครับอย่าประมาทประมาทไม่ได้เลย เราชิงจังหวะเข้าไปชาร์จที่ฐานเลยนะครับ เราน่าจะ โอกาสรอดมันน้อยแต่มันก็ดีที่เรากล้าเสี่ยงกล้าลงทุน แพ้แล้วเอ้ยทีมเราชนะอยู่สามตัวผมมองว่าแพ้ได้ไงวะดูฝั่งทีมผิดนะครับเราทีมน้ำเงินนะฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงยิงยิง โอ้โหไม่โดนท่านผู้ชมระวัง โอ้ย ใจเย็นใจเย็น ตอนนี้ชนะอยู่แค่สี่ตัวเท่านั้นนะครับ สี่ตัวแล้วไง สี่ตัวแล้วไงโดนนิ่มๆเต็มเต็มไปเลย ยิงแบบนิ่มๆไปโดนเต็มๆพูดผิดมั่วตัวหมดแล้ว สวยโอ้โหมาแล้วมาแล้วใจเย็นใจเย็น สวยรอให้เขาออกมาแบบนี้แหละดีแล้ว เพราะว่าถ้าเขาออกมาเขาก็จะโดนกับดักที่เราตั้งไว้นะครับ เพราะฝ่ายเราเล็งรอไว้หมดแล้วนะครับ มา ชนะอยู่แค่สี่ตัวประมาทไม่ได้ถ้าชนะเป็นสิบอะโอเคอยู่ สู้ไม่ได้เว้ยระยะเนี้ยเราเสียเปรียบอยู่ ยิงมั่วไป ยิงมั่ว โอ้โหไม่โดนเลยอะอะไรวะเนี่ยสองคิวไม่ได้สักคิว ทีมเขานำแล้วท่านผู้ชมเพราะทีมเรามันกากไง ฮะ ทำไมกากแบบนี้ โอ้โหไม่โดนอีก โอ้โหไม่โดนเลยยิงอะไรกันครับเนี่ย แพ้แล้วทีมเราแพ้แล้วอุตส่าห์แบกอุตส่าห์ได้ที่หนึ่งก็ยังแพ้อีก เจ็บใจแบบนี้มันเจ็บใจโอ้โหนัดเดียวไม่ตายด้วย โอ้โหนัดเดียวไม่ตายแต่เวลามันยิงเรามันยิงเรานัดเดียวแล้วเพิ่มเลือดด้วยท่านผู้ชม เล่นแบบนี้เนี่ย ทุเรศเกิน โอ้โหดูดิมันเก็บผมสองคิวติดๆแล้ว เนี่ยคนเนี่ยบัดซบจริงๆ ไปฮะ พระล่างเมื่อกี้เห็นอยู่สองสามตัว โอ้โหตัดออกให้หมดเลยตรงตอนตายเนี่ย เริ่มเริ่มกากแล้วตอนนี้เริ่มโดนยิงยับแล้วพอผมบุกไปคนเดียวฝ่ายเราแม่งซุ่มยิงพอซุ่มยิงเพื่อนบุกมาก็โดนดิ โอเคครับสำหรับนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ